อ๋อสวัสดีครับอันนี้ก็มาอยู่ ถนนสำเพ็งเหรอเรียกตลาดสำเพ็งเหรอ
ซอยบางกร
ซอยมังกร
ซอยมังกร
อ่า
ตลาดสำเพ็งเยาวราช
เยาวราช
อ่า
อ๋อครับผม อันนี้ก็โซน
ตอนนี้ไปทางบางแคไง
อ๋อ อ๋อ
แล้วจอดที่ไหนอ่ะจอดที่บางแค
อ่า
เออ
หลักสองหรือเปล่า
บางพี
บางพี
อ๋อบางพี
บางพี
อ๋อนึกว่า
ว่านึกว่าอยู่ที่ไหนบางครับ
บางแค
บางแค
อ๋อบางแค
บางไปบางแค
บางพีว่าทางไปทาง
อ๋อ
บางนาไปทางโน้นบางนาตราดใช่
บางนาโน่น
ทางนี้ก็จะเป็น
มีไหม
กระไดชู่ฮะ ขายส่งกระไดชู่ ไปครับเดี๋ยวไปต่อครับเดินไปต่อเลยไปทางไหนดีเรา
เดี๋ยวชิมปลาหมึกร้าน
อ๋อโอเคยังไม่ได้ปึ๊บ
อืม ได้แล้ว นี่ ชิมก่อน
อืม
อืม
ที่ใส่แมสเดี๋ยวไว้ก่อน
อืมอืมอืม
โอเค ไป เขามีต่างชาตินะ อ๋อ รอครับคุณตำรวจมา ไป เดินต่อ อ้าวอย่างนี้มันมีซอยเลยเหรอ อ่า อ่า อ๋ออันนี้เป็นโซนนี้ก็เป็นโซนแบบ กิ๊ฟช็อปอะไรของเล่น
นี่ที่จบ เขามีแมส แล้วก็มีกิ๊บยางรัดผม
อ๋อ
อืม
อันนี้ยางรัดผม
ยางรัดผมน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่าอ่า อันนี้ของเล่นเป็นของเล่นแล้วนี่ไงซูพีมเด็กไง
เออ
มาปืนเล่นเด็กไง เล่นเด็กเท่าไหร่กล่องนี้กล่องสีขาว
อันไหนก็
เนี่ยสีขาวเนี่ย หรือจะเอาเป็นฟองๆนี้สีนี้
นี่เหรอ
ไม่ใช่เนี่ยเอออะไรเงี้ยเนี่ย
นี่เหรอ
เดี๋ยวจะเดินไปก่อนเขายังไม่เก็บ
เออ
อ่า
สะใจแล้วตลอด
อ่า
ในกระเป๋ากันน้ำอ่ะแบบเนี้ย
<laughs> อ่า อ่า อุ้ย
สวยมากเลยอ่ะ
ไปต่อครับ ยาวต่อเลย ไปซอยไหนต่อ ครับ ลงคุณลงก็ขาย แม่นะครับจบ ลุยต่อ นี่จะเป็น ของขายคึกคืนนะครับ เป็นปืนฉีดน้ำ สวยงาม ปืนฉีดน้ำก็จะอยู่ตามเอ้ยโอ้โหไอจัดชุดใหญ่ไป ลงเหรอ
เออ
อันนี้ก็เป็น อะไรอะ
อะ
ตุ๊กตา รถมารถมา
เป็นกระเป๋าเป็นหมอนเป็นตุ๊กตา
โอ เคไป ตามไปเลยนะครับ ไป โอ้ แล้ว โอ้
ฮะ
โหซองใส
เออกระเป๋าคาดอกแบบกัน
การนี้ก็ดูคึกคืนนะครับของการนี้ รถมาข้างหลัง ไป เล่นนะ ไปฉีดน้ำ ระวังรถ เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อ เออ ผ่านเลย
กระเป๋า
ปึ๊บ กระเป๋าอะไร ขายได้ใช่ไหม
เออน่ารักอ่ะอันนี้ไม่มีไม่ได้มี
โอเค
น่ารักมากเลย ถ้า6 ใบขึ้นไป 140
นี่แว่น เขาก็จะเขียนว่าอะไรเศรษฐี
เศรษฐี
ไป
ผัวตาย
<laughs> ไม่ค่อยดี โอ้นี่ครับหมวกสวย คึกคืนครับ
ว้าวอันนี้สวยค่ะ อืม
อ๋อปืนฉีดน้ำออโต้ไง
อืมยังไงอ่ะ
ชาร์จ USB ไงเป็นแบต
หรอ
โอ
ว้าว้มาก
นี่ครับ หมวกขาว ไป ปึ๊บ ถ่ายต่อครับ กระเป๋า
โอ้
นี่เป็นแบบกิ๊ฟช็อป
กิฟเยอะ
กิ๊ฟผู้หญิงนะ
กิฟยางรัดผมเยอะมาก
ยางรัดผมผู้หญิง นี่ก็จะเป็นของเล่นเด็ก แล้ว นี่แล้วก็
ระวังระวังตกกล่อง
ไปตรงไหน โอเคครับ นี่ ทิชชู่ ขายส่ง เดี๋ยวมีทิชชู่ พัดลม นี่ไงเฮ้ย
เหรอคือยังไงอ่ะ
<laughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละไม่รู้ว่าเล่นยังไงอ่ะก็ให้เขาสอน
แล้วน้ำมันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
น้ำเติมตรงนี้
แค่เนี้ย
แต่เป็นแบบชาร์จแบตเนี่ย
ใช่ใช่
ก็แบบสะดวกสบายไง อันนั้นจะเยอะหน่อย
อ๋อ
เป็นนิ้วก็ได้แบบเป้
อ๋อนี่ไง
อ๋อ โอเคเลยอะ จำเลยอะเท่าไหร่พี่
อะไรแบบ
แบบขายปลีก
แบบเป้แบบเป้
180
เอ้ยเอาได้อะ
280
เท่าไหร่นะ
220ราคาส่งใช่ไหม
อ๋อ
อื ม
ปี250
อ๋อแล้วปีก250
สวยอยู่ ขายต่อครับ ไม่ใช่คนทุกคนดูอ่ะก็ นี่ก็จะเป็นพวกแมสแล้วเหรอ
ใช่ไหม แม่เหลือ8 บาทเองอ่ะ
เออ
อืม
เอาเรื่อง แล้วไงนี่ออกถนนใหญ่แล้วเหรอไปฝั่งนาฬิกาแล้วเลย
ไปฝั่งนู้น
เอาไปฝั่งนู้นเนี่ยเราข้ามถนนป่ะ เอาออกงี้ก็ได้ ดูให้พี่นะ พี่ถ่ายเอ้ยฝั่งซ้ายเอ้ยดู ไป
อ่ะก็แหละ
มันเป็นกระเป๋าแล้ว
นี่เขารอขายตอนคืนกันจะมีร้านที่ขายตอนคืนอยู่ใช่
มีตองคืนเหรอ อ๋อ อันนี้กิ๊ฟช็อป แว่นใส โอ้นี่ปืนอยู่นะ เป็นซองใสอ่ะ โอ้ ครับ โอ้ เนี่ยฉีดแบบแป๊บ ที่สอพอง ยังมีอยู่ แหม ครับไปเรื่อยๆครับ ต่อ นี่ก็ปืนฉีดน้ำ หมดแล้ว มาทะลุตรงถนนอะไรไม่รู้ ครับ อันนี้เราเดินมาทะลุถนนอะไรไม่รู้ โอ้
อ่า
ก็เดินมาถึงตรงมหาจักรแล้วสุดแล้วนะสุดของเขาเรียกอะไรนะโบเบอะไรอะไรสำเพ็งเหรอโอเค
สำเพ็ง
ก็มาอยู่ถนนเยาวราชแล้วครับ
อันนี้ถนนอะไรถนนมหาจักร
ถนน อันนี้ถนนเยาวราชนี่มหาจักรเข้าไปนี่ไง อันนี้เยาวราชใช่ปะ ไปข้ามเนี่ยทางม้าลาย มาเขาเรียกถนนเยาวราช เยาวราชแล้วครับ ถึงเยาวราชแล้ว นี่ริมถนนเยาวราชก็จะเป็นพวกขายแว่นเนี่ย
ราคาส่ง
ขายแว่นราคาส่ง
โอ้
อยากจะได้สักตัวไหมน่ะ
เนี่ยดูราคาส่ง
ครับราคาส่ง
นะ ว้าว
แว่นแฟชั่นครับ เยอะแยะไปหมด
สายตาก็มี
ก็เริ่มทยอยปิดกันแล้วครับเย็นละ4 โมง 5 โมงแล้ว น่าจะเป็นแว่นครับส่วนใหญ่เป็นแว่นตานะฮะ แค่เข้าซอยเนี้ยเหรอ ชื่อซอยนี้เนี่ย อะไรอะ ซอยบำรุงรัฐ ติดถนนเยาวราชนะครับ ไป เดินไป มีคนเมื่อยล้าแล้วนะ
ไม่ไหวตักเขา
เมื่อยล้า เดินไปบนถนนบำรุงรัฐเหรอใช่ปะ ถนนบำรุงรัฐ ก็เตรียมร้านที่ขายกลางคืนก็เตรียมตั้งร้านแล้วนะครับ
เย็นนี้ขายไว้อ่ะ
ครับ ข้างหน้าก็เตรียมตั้งร้านแล้วรถข้างหลังกิ๊ก นี่ไงเหรอเรา
ต้มปลา
ของข้าวต้มปลา อ๋อร้านนาฬิกาปิดหมด <laughs> ปิดหมดละ
ไม่ใช่เวลาเปิด
อ๋อนี่อยู่ฝั่งนี้ใช่ป่ะ ไม่ใช่อ่ะปิดหมดแล้ว มาฝั่งนี้
เวลาสงสาร
อ๋อ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงแยกฮะ ไปไหนตรงไปอีกสักหน่อยนะ ตรงไปอีกสักหน่อย ไม่มีอะไรแล้วก็ไปออกถนนใหญ่ฝั่งเหนือ ไม่มีอะไรละ
ถนนอะไรอ่ะ มาเร็วกว่านี้อาจจะมีอะไรเปิดเยอะแยะแหละแต่มันเย็นแล้วมันก็เริ่มปิด
ไปเรากลับไปทางเราดีกว่า ครับกลับไป ใกล้ๆชิดถนนเยาวราชเหมือนเดิมดีกว่าครับ โอเคงั้นเดินไปเรื่อย ไปต่อที่ถนนเยาวราชเนี่ย ครับ ร้านแว่น นี่เป็นร้านแว่น อันนี้สวย เนี่ย
เอออ่ะไม่มีเลน
ให้เลย นี่ไงถ้ามีเลนจะเป็นงี้เหรอ
เฮ้ยสวยแม่ สวย
นี่สีแดง
อันนี้ อย่างเท่เลย
ไปต่อไหมเดินมาฝั่งนู้นมี จะมีซอยนาฬิกาอยู่พี่ไม่แน่ใจว่าซอยไหนฮะ เพื่อขายนาฬิกา
ใกล้สงกรานต์ใกล้สงกรานต์แว่นตาแบบโอ้โหสั่ง
นี่ก็ประมาณนี้ครับ อยู่ตรงข้ามกับ ถนนเยาวราชนะ
เกิดแล้ว
เนี่ยตรงนู้นสวยน้องแว่นตาสงกรานต์งั้นเลยนะ
โอ้ร้านนี้ข้างในเยอะเลย
เดินไปต่อครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนเยาวราชใช่ไหม ซอยสอง ตัดผม โอเคครับ วันนี้น่าจะมาช้าไปหน่อย
ใช่
ร้านนาฬิกาจะปิดไปเยอะร้านแว่นก็ปิดไปเยอะ
แล้ว ใช่แต่ว่าจะมีอีกทีก็คือเที่ยงคืนเลย
จะมีอีกทีก็ประมาณเที่ยงคืนเลย
เที่ยงคืนไปจนถึงเช้าอ่ะ
วันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่
โอเค จันทร์ถึงเสาร์ จะมี ตอนนี้ก็เดิน มุ่งหน้าถนนเยาวราชเหมือนเดิม อยู่ตรงแยกราชวงศ์ ไปครับไปเรื่อยๆ แยกราชวงศ์ ไป
ระวังรถ
ไปก่อน นี่ก็ข้างหน้าแล้วก็ถนนเยาวราช ที่ร้านอาหารเยอะๆนะครับ โอเคไป กลับเข้าสู่แล้วสำเพ็งเหรอตลาดสำเพ็ง นี่มีกิจกรรมฝาผนัง เขาบอกว่า ตลาด เย้ เอา ไปเหมือนเดิม
แล้วนั้น
สะพายหลังอะไร
ที่สะพายหลังอ่ะ
ไม่ดื้อยาวอ่ะ
อยากได้อยู่ แต่มันต้องชาร์จแบตไอ้นี่เดี๋ยวใจร้อนอีก
นี่เหรอ
อืม
แมนนวลนะเนอะ
เออ อะไรต้องที่ต้องรอมันรอไม่ได้จริงๆเลยนะลูก
<laughs> มีกระดาษนะครับ เข้ามาสำเพ็งเหมือนเดิม นี่ไงแมนนวล โอ้อันนั้นใหญ่สีเขียวอ่ะโอ้900พันฝ่า เนี่ยปืนฉีดน้ำ เนี่ยปลาหมึก ไป ปืนฉีดน้ำ อ่า ไป ลองมาดูมั้ย อ๋อ นี่ไงร้านปืนฉีดน้ำ ปืน <laughs> นี่
น่ารักอ่ะ
รถมา
ดีไหมให้ลูก
เออ
ดีไหม
นู่นไงสีแดงๆว่ะชูดอ่ะ
แบกไหวไหม
โหน่ะชุดสีชมพูนู่นน่ะกล่องเดียวน่ะ
อันไหน อ่านะ
เออ ลองถามเจ๊ดู
อันนั้นมันชาร์จแบต
ไม่ให้ปิวไปหาเขาอ่ะ เออเป็นงี้
น่ารัก
เยอะแยะครับคือคืน
อันนี้สีชมพู
เท่าไหร่ล่ะ
เจ๊แม่เท่าไหร่
เอาให้เขาไหม
เอออันนี้สีน้ำตาลเขาจะเอาสีฟ้า
มีสีน้ำเงินนะ มีไหม เหลือไหม อ่า เอ
ของเล่นนะคะ
เรียบร้อย
สับลูกตาล
<laughs> ปืนฉีด ฟองน้ำ กับของเล่น โอ้อันนี้ปืนฉีดน้ำ
เยอะเลย
เออเลยครับ ช่วงนี้กำลังคึกคืนนะ
110 บาทก็พอแล้วลูกเรา
ไม่แต่แบกไม่ไหวอ่ะน้ำหนักนะ นี่
แบกไหว
โอเค ไปต่อไปก็ พอตกเย็นตกกลางคืนนี่ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยว งั้น ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับตลาดอะไรนะ
สำเพ็ง
ตลาดสำเพ็งโอเค ที่ติดอยู่ที่อยู่ข้างหลังถนนเยาวราชนะครับ ลาไปก่อน
ชื่อตลาดไม่เคยได้
<laughs> จำไม่เคยได้ ไหลไปเรื่อยครับ สุดแล้วเหรอตรงนี้สุดแล้วนะ โอเค นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเยาวราชแล้วนะครับ
เยาวราช
บรรยากาศถนนเยาวราช ทิ้งท้ายไว้บรรยากาศถนนเยาวราชยามเย็นใช่ไหม <laughs> โอเคครับ